เกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับคุณผู้ชมครับที่ล่าสุดฟุตบอลไทยของเราช้างศึกผงาดช้างศึกตกมันพุ่งอันดับ เก้าสิบสี่ ของโลกการันตีเป็นที่เรียบร้อยในรอบ สิบเจ็ด ปีนะครับโอ้โหถือว่าการโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมร้อนแรงแบบนี้อาเซียนถึงกับตะลึงเลยครับว่าเฮ้ยลูกครึ่งไทยเราฉีกตำราโดยเฉพาะจูดเบลครับยิงเบิ้ลสองพาไทยเราชนะศรีลังกาไปสี่ประตูต่อศูนย์ซึ่งคลิปนี้ก็มีทั้งเรื่องราวสถิติหลังจบเกมนะครับพร้อมกับอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดที่โอกาสเข้ารอบสดใสเหลือเกินกับฟุตบอลเอเชียนคัพของฝั่งไทยเราและก็ยังมีคอมเมนต์จากชาติอาเซียนออกมาชื่นชมออกมาผวากันยกใหญ่โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้เลยสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับหลังจากเกมล่าสุดในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก็สามารถถล่มศรีลังกาคาบ้านสี่ประตูต่อศูนย์โดยรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างเหนือกว่าแต่ยังไม่ได้ดูดีถึงที่สุดนะครับแต่ว่าเราเล่นเหนือกว่าศรีลังกาในเกมนี้ซึ่งเหตุผลที่เราค่อนข้างครองเกมได้มากกว่าครับก็เพราะว่าได้ประตูขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่เจ็ดของเกมจากธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรครับที่ยิงไกลแบบสุดสวยก่อนที่ประตูที่สองครับจะมาได้จากจูดเบลซึ่งเปลี่ยนตัวลงมาถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินนะครับมารอจังหวะที่เราเนี่ยกำลังเพลี่ยงพล้ำต่อศรีลังกาและศรีลังกากำลังขึงเกมรุกอยู่ในตอนนั้นอยู่ก็เลยเปลี่ยนจูดเบลกับสุภโชคลงมาและเราก็สามารถยิงขึ้นนำก่อนสองต่อศูนย์ได้สำเร็จในนาทีที่หกสิบห้าของเกมนะครับแล้วก็เป็นการประสานงานระหว่างสองตัวสำรองครับทั้งสุภโชคเปิดและก็จูดเบลนั้นโขกเต็มหัวส่วนประตูที่สามครับก็มาจากพรรษาเหมิบูลโขกแบบจอๆครับนาทีเจ็ดสิบเจ็ดและก็ประตูที่สี่มาได้นาทีที่เก้าสิบเป็นจูดเบลเหมือนเดิมที่ยิงแสกหน้าผู้รักษาประตูของศรีลังกาไปแบบสุดสวยสวยงามส่งผลให้ชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับแล้วโอกาสเข้ารอบตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าสดใสเหลือเกินเพราะตารางคะแนนล่าสุดไทยเราครับพลิกขึ้นมาเป็นสิบสองคะแนนจากการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยห้าเกมครับชนะสี่เสมอศูนย์แพ้ไปหนึ่งได้ทั้งหมดสิบสี่ประตูครับเสียไปทั้งหมดสี่ประตูซึ่งผลต่างประตูได้เสียครับเรามีอยู่สิบลูกด้วยกันอันดับสองก็เป็นเติร์กเมนิสถานนะครับที่ยังไม่แข่งอีกเกมหนึ่งก็จะเจอกับไชนีสไทเปก็แข่งหลังจากไทยเรานะครับตอนนี้มีเพียงเก้าคะแนนแข่งสี่เกมครับชนะสามเสมอศูนย์แพ้หนึ่งและก็อันดับสามเป็นศรีลังกาครับชนะสองแพ้ไปสามมีอยู่หกคะแนนตกรอบเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับจีนไทเปหรือว่าไต้หวันก็ตกรอบไปเช่นเดียวกันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในกลุ่ม ดี ของไทยเรากับการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกต้องไปตัดเชือกกับเติร์กเมนิสถานในเกมสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเติร์กชนะไต้หวันในเกมนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเติร์กไปแพ้ไต้หวันเสมอไต้หวันไทยเราก็โอกาสเข้ารอบแทบจะลอยลำเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถึงอย่างไร ผมจะเชื่อว่าเติร์กเนี่ยจะผ่านไต้หวันไปได้ครับแล้วก็มาตัดเชือกกับไทยเราในแมตช์สุดท้ายในเดือนมีนาคมปีหน้าเลยนะครับเป็นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาซึ่งเป็นแมตช์สำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่าเราชนะเราจะเข้ารอบการันตีไปเอเชียนคัพถ้วยใบใหญ่รายการใหญ่ของเอเชียได้ซึ่งเดี๋ยวเรามาตามมาต่อกับผลการแข่งขันของทีมชาติเติร์กเมนิสถานกับไต้หวันแต่อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับก็คือหลังจากที่เราชนะศรีลังกาไป สี่ศูนย์ นั้นทำให้ทีมชาติไทยของเราครับล่าสุดการันตีขยับขึ้นมาเป็นอันดับ เก้าสิบสี่ ของโลกก่อนที่จะจบปี สองพันยี่สิบห้า เป็นที่แน่นอนแล้วกับการชนะในเกมนี้นะครับก่อนที่จะแข่งขันกับศรีลังกาเนี่ยเราอยู่อันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกศรีลังกาครับอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของโลกห่างกันเกือบร้อยอันดับแล้วการชนะ สี่ศูนย์ บวกกับคะแนนความสำคัญคูณ ยี่สิบห้า เนี่ยทำให้เราครับได้คะแนนฟีฟ่าเพิ่มขึ้นบวก สี่จุดเจ็ดเจ็ด คะแนนและก็ไปเติมกับแมตช์อุ่นเครื่องที่ชนะสิงคโปร์ไป สามสอง นะครับก็ได้คะแนนมา สามจุดสามหนึ่ง คะแนนรวมสองนัดกับฟีฟ่าเดย์ครับทำให้ไทยเราได้คะแนนบวกมา เจ็ดจุดเก้าศูนย์ คะแนนทำให้คะแนนเพิ่มจาก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม คะแนนครับก็การันตีขยับขึ้นมาเป็นอันดับ เก้าสิบสี่ ของโลกแน่นอนแล้วซึ่งถือว่าเป็นอันดับดีที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปีหลังจากเราเนี่ยอยู่ที่อันดับ เก้าสิบสาม ในปี สองพันแปด นะครับอันดับโลกอย่างเป็นทางการก็จะประกาศในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้แต่แน่ๆการันตีได้เลยเราก็อยู่อันดับที่ เก้าสิบสี่ ของโลกเรียกว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองอีกหนึ่งแมตช์และที่ผมชื่นใจที่สุดเนี่ยเป็นตำแหน่งลูกครึ่งของเรามากกว่านะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้เอาคนแรกก่อนธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรเกมนี้เนี่ยผมได้วิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าธนวัฒน์เป็น signature ของเขาก็คือลูกยิงไกลและก็การ cross บอลการเปิดบอลถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่ได้มีการ cross บอลหรือว่าวางบอลยาวมากเท่าไหร่เนี่ยแต่การที่ตัวเขาเองพาบอลไปข้างหน้าแล้วก็เคลื่อนที่บอลและยิงให้ไทยเรานำ หนึ่งศูนย์ มันถือว่าปลดล็อกอะไรหลายอย่างมากนะครับถึงแม้ว่ายิงไปแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งแรกหลังจากนั้นก็แทบจะหายไปจากเกมเลยเพราะบอลของศรีลังกาเนี่ยเขาเล่นเกมรุกนะครับแล้วก็โยนข้ามกลางอยู่ตลอดเวลาตรงกลางของเราก็เลยเริ่มที่จะเก็บบอลไม่ได้สำหรับครึ่งแรกแต่พอมาครึ่งหลังครับพอเราเริ่มมีโอกาสเซตบอลเริ่มมีโอกาสครองเกมบ้างเนี่ยธนวัฒน์ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับบวกกับชนาทิพย์ที่มีตันมีชนตลอดมันก็ช่วย support กันได้เยอะแล้วก็ยังมีสารัชอีกนะครับที่เป็นตัวโฮบอลที่ดูเหมือนเงียบนะแต่ไม่เงียบสารัชมีส่วนกับเกมเกือบทุกจังหวะเลยและอีกคนนึงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ครับนิโคลัสมิเกลสันโอ้โหยังพลังม้าเหมือนเดิมสำหรับนิโคลัสนะครับขึ้นสุดลงสุดเกมนี้เนี่ยนิโคลัสไปทั่วเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็เหมือนโค้ชฮัสซันเนี่ยบางจังหวะจะดึงนิโคลัสมาเล่นฝั่งขวาด้วยซ้ำนะครับเพื่อที่จะทะลุทะลวงริมเส้นได้เพราะฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนเป็นโซนที่ไม่ถนัดของเจ้าตัวด้วยในการเล่นเกมรุกจะถนัดในเกมรับมากกว่านะครับอย่างที่เราเห็นแหละจังหวะเปิดให้กับพรรษาเนี่ยนิโคลัสก็ขยับขึ้นมาเล่นฝั่งขวานะครับแล้วก็สามารถแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นแมตช์ที่เอาชนะความเร็วของศรีลังกาและก็เอาชนะความแข็งแกร่งของศรีลังกาได้เหมือนกันสำหรับนิโคลัสมิเกลสันแล้วก็ยังมีอีกคนนึงครับใครไปไม่ได้ก็เป็นจูดซุนซับเบลคนนี้เนี่ยความมั่นใจเริ่มจะมามากขึ้นแล้ว อังกฤษรักประเทศไทยของจริงนะครับพอยิงประตูที่สี่เสร็จแล้วเจ้าตัวชี้ไปที่ธงชาติไทยเลยครับบอกว่านี่แหละคือทีมชาติของฉันน่าจะหมายความว่าแบบนี้นะแล้วประตูที่ยิงได้สองประตูเนี่ยเป็นการเรียกความมั่นใจที่ดีเลยซึ่งเล่นกับสุภโชคเนี่ยเหมือนจะค่อนข้างรู้ใจและก็หาพื้นที่เก่งสุภโชคเป็นคนที่ตักบอลแม่นอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเซนทันกันเนี่ยยังไงก็ได้ยิงแล้วจูดก็ทันจริงๆยืนว่างๆโล่งๆคนเดียวความแตกต่างของศูนย์หน้าไทยกับศูนย์หน้าลูกครึ่งเนี่ยจะแตกต่างกันประมาณนี้เลยนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยการเคลื่อนที่จูดเบลเนี่ยวิ่งไม่เยอะเคลื่อนที่ไม่เยอะนะครับแต่ว่ามีโอกาสยืนโล่งๆตลอดพอเปลี่ยนลงมาแล้วเนี่ยก็สามารถยิงได้แล้วความได้เปรียบของไทยเราในอนาคตนะครับถ้าเกิดจูดเบลยังติดยังฟอร์มแบบนี้ความแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศครับมันจะช่วย support ฟุตบอลไทยของเราได้เป็นอย่างดีเพราะว่าก่อนหน้านี้เราแทบจะไม่มีลูกกลางอากาศเลยในการทำประตูยกเว้นพรรษาเหมวิบูลย์ที่ขึ้นมาโขกให้กับไทยเราได้แต่ว่าศูนย์หน้าเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่จะมีก็ธีรศิลป์นะครับที่โดดเด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศแต่การได้ได้จูดเบลกลับมาแบบนี้เนี่ยแล้วร่างทองมีความมั่นใจก็อาจจะได้เห็นทีมชาติไทยเรายุคใหม่ก็ได้ยุคทองกับการเลือกผู้เล่นลูกครึ่งเนี่ยมาช่วยทีมซึ่งแมตช์ที่จะพิสูจน์ได้ดีที่สุดครับก็น่าจะเป็นแมตช์เจอกับเติร์กเมนิสถานแหละครับเพราะว่ามีทั้งรูปแบบการเล่นและก็มีทั้งความแข็งแกร่งความเร็วที่เราเองก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันเอาละเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ของอาเซียนกันบ้างดีกว่าครับบอกได้เลยว่าแต่ละคอมเมนต์ชื่นชมไทยเรากันสุดๆนะครับโดยเฉพาะเวียดนามที่ถึงกับออกปากว่าขอให้ทีมไทยนั้นโชคดีคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับจากอินโดนีเซียครับเขาบอกว่ายินดีด้วยกับทีมชาติไทยฟอร์มของคุณวันนี้เนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะตำแหน่งลูกครึ่งที่ฉันเห็นแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความยอดเยี่ยมจริงๆเจอกันที่ซีเกมในประเทศไทยแล้วมาสนุกด้วยกันอันนี้เป็นคอมเมนต์จากอินโดนีเซียนะครับก็ได้ดูฟอร์มของไทยเราเหมือนกันต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับก็ยังเป็นอินโดนะที่บอกว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยในการเล่นในวันนี้ส่วนอีกเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าผู้เล่นจากเชลซีและก็สเปอร์นั้นดีขึ้นเรื่อยๆและเป็นเกมที่พวกคุณนั้นเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมมาดูคอมเมนต์ทางฝั่งศรีลังกากันบ้างนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยมีโอกาสเพียงไม่กี่ครั้งแต่ว่าพวกเขาเนี่ยใช้มันได้ดีส่วนศรีลังกาเองทีมของฉันเนี่ยมีโอกาสเยอะนะแต่ว่าเตะห่างออกจากประตูเนี่ยห้าเมตรเลยโอ้โหอีกคอมเมนต์หนึ่งครับก็บอกว่าโชคดีนะศรีลังกาพวกคุณเล่นได้ดีมากสำหรับเกมนี้ถ้าพูดถึงการเล่นดีนะผมว่าศรีลังกาก็ถือว่าสอบผ่านระดับหนึ่งแต่ว่ามาตรฐานระหว่างไทยกับศรีลังกาเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับศรีลังกาไม่ใช่ว่าเขากดดันไทยเราไม่ได้นะเขาก็กดดันไทยเราได้เหมือนกันแต่ว่าความต่อเนื่องเนี่ยยังมีไม่มากเท่าไหร่และก็ความเด็ดขาดนะครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าศรีลังกาเนี่ยอยู่ระดับเดียวกันกับภูฏานบังกลาเทศยากที่จะเอาชนะไทยได้เมนต่อมาครับเขาบอกว่าความกระตือรือร้นของเราเนี่ยมันยังไม่พอสำหรับวันนี้และก็ต้องบอกว่าทีมไทยเล่นดีกว่าเรามากพร้อมกับมีลูกครึ่ง ที่สามารถช่วยมาเปลี่ยนเกมในนาทีสุดท้ายของการแข่งขันได้ด้วยนี่นะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นของทั้งจากศรีลังกาเองจากอาเซียนเองที่ได้พูดถึงไทยเรากับการชนะในเกมนี้การชนะศรีลังกา สี่ศูนย์ เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าสกอร์ส่วนใหญ่เราก็ชนะประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่าการชนะแล้วเราได้ความมั่นใจของลูกครึ่งได้เห็นฟอร์มของลูกครึ่งแล้วเนี่ยอันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับโดยเฉพาะธนวัฒน์กับจูดเบลแล้วเล่นร่วมกับผู้เล่นไทยเราที่ติดทีมชาติมาบ่อยๆทั้งสุประโชคเอยชนาทิพย์เอยหรือว่าสารัตนิโคลัสมิเกลสันเล่นได้แบบนี้เนี่ยแบบลงตัวนะครับย้ำอีกครั้งว่าลงตัวนะถึงแม้ว่าจะต้องปรับในเรื่องของการบิวอัพเกมมากกว่านี้ก็ตามแต่ด้วยปรัชญาการนำทีมระหว่างโค้ชเอเชียอย่างอิชิเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันกับโค้ชฝรั่งนะครับอิชิจะเป็นแนวเน้นที่เล่นกันเป็นทีมนะครับเซตกันเป็นทีมบุกเป็นทีมรับเป็นทีมแต่ว่าในโซนยุโรปโค้ชฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเป็นทีมที่เน้นสไตล์เกมรุกไว้ก่อนนะครับเกมรุกไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเดี่ยวการยิงไกลดูจากการจัดตัวแล้วเนี่ย texture แต่ละคนก็ต่างกันกับตำแหน่งตรงกลางก็น่าจะอาศัยลูกยิงไกลนี่แหละครับแล้วก็ลูกวางยาวของธนวัฒน์แล้วก็ได้ผลจริงๆซึ่งก็เหมือนเดิมครับต้องตามกันแบบต่อเนื่องนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะมีความเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนกับฟุตบอลไทยของเราจะพิสูจน์ได้แบบชัดๆเนี่ยก็คงเป็นเกมที่เจอกับเติร์กเมนิสถานเลยต้องแย่งชิงอันดับหนึ่งของตารางและผ่านเข้ารอบไปเล่นเอเชียนคัพหรือว่าชิงแชมป์บอลเอเชียถ้วยใหญ่มากๆนะครับถ้วยนี้ยังไงก็อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมชาติไทยของเราด้วยในการทะลุเข้าสู่บอลถ้วยใหญ่ที่สุดของทวีปและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับทีมชาติไทยแบบนี้ฟุตบอลไทยแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร